สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนนะคะ วันนี้ก็อยากจะเอาสวนของดอกคาโนล่าค่ะ ที่เขาเอาไปทำน้ำมันนะคะ มาให้ชมกันค่ะ ตอนนี้เขากำลังบานเต็มทุ่งเลยนะคะ เพราะว่าปีหนึ่งเขาก็จะปลูกหนหนึ่งเพื่อเอาฝักของเขานะคะ คิดว่าฝักนะคะ เอาไปทำน้ำมันค่ะ น้ำมันคาโนล่า นี่เลยค่ะกำลังบานเต็มเลยค่ะ แถวบริเวณนี้ก็จะเป็นชาวสวนนะคะ เขาก็จะมีที่กว้างใหญ่แล้วเขาก็จะปลูกดอกคาโนล่าค่ะ เนี่ย สวยมากตอนนี้กำลังบาน เต็มทุ่งเลยนะคะ แถวนี้ เต็มทุ่งจะเหลืองเต็มไปหมด อีกฝั่งถนนหนึ่งเขาก็ปลูกเหมือนกันนะคะ เนี่ย ดอกคาโนล่าค่ะ ให้ดูบรรยากาศกันนะคะ เครื่องบินกำลังมาเลยค่ะ สีเหลืองสวยมากนะคะ ดอกคาโนล่าค่ะ บานเต็มทุ่ง เก็บวิวสวยๆมาให้ชมกันค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วชมดอกคาโนล่านะคะ สวนค่ะ เนี่ยเขาปลูกไว้ทำน้ำมันเต็มไปหมดเลยนะ มีแต่คาโนล่า มีแต่คาโนล่านะคะ เต็มไปหมด สวยมากค่ะ